Wo brennen wir an sie? Okay, Schön, okay. ja. <laughs> schön. Schö, schö. So, eins habe ich schon zu Hause. Oh, Komm haben so ein Tension. Wir, wir ja. ja. Schau mal. Schau oh, ja. mal. Ich weiß es ja, wie sehr schön. Ja. ข้างนอกจ้าเชอรี่ไปฝากเพื่อนทั้งฝรั่งทั้งไทยนะคะนะคะอันนี้ฝากเพื่อนฝรั่งอันนี้ฝากเพื่อนคนไทยจะไปดเดินตลาดนัดมือสองถ่ยรูปคู่กระดับไม้ไนะเสวยไหมสวยนะ เ,เพื่อนนเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารอรถมารับเดี๋ยวบานหมดก็จะตัดแล้วนี่ข้างหน้ามีแกะแล้วนะแกะแกะคนอื่นเขาแพะแพะไม่ใช่แกะ

วันเมื่อวานไปเจอเพื่อนเองว่าวันนี้เพื่อนเยอะอันนี้ปูเค็มมาให้เพื่อนนะคะสอบเค็มในประชุมมือสองอย่าอย่านอกอีกอุนเอียนี่นี่อุณเอียดูนี่ดาบัยดูเราเป็นเวโอแดดมันช่องว่าเป็นมาอันสิโอเคผัดอิง

เออเนี่เป็นจะเอาไปนะเมนฟีดูรู้เปล่าต่อเลยยายเอาไหมแต่อให้ถามซิวีฟีถ้าแพงไม่เอาไหนคนขายด้วยไหนวีสกกันช่วเอาสยดจทายรู้ไหมไูจะมาดีเลยไอ้เปมีชินโฟนอาเวกหาเรโฟนอาเวกยายะ เซียเชิญนะชุดชุดอย่าาไม่อ้าแต่เต็มบ้านอยู่เราหนูแต่งหนูต้องเียายลค่ะเสียถ่ายอะไรอย่างวะพ่อหนูติดเป็นลม้าก้านนอามเขาเขาจะไปเต้นด้วยสิในคลองไหมในคลองไหมเต้นด้วยสิ